Audio Jungle. Audio Jungle.
ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกต สามารถอธิบายความสำคัญของตาและหู ซึ่งแต่ละกลุ่มมีการถ่ายทอดความคิด ความรู้ความเข้าใจ ความรู้สึก เมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนที่เรียนรู้วิธีการสังเกต สามารถบอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆ ของตนเอง และสามารถเปรียบเทียบระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อน และสามารถอธิบายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคล ซึ่งนักเรียนสามารถพิมพ์ลายนิ้วมือได้ด้วยสี ลายนิ้วมือแต่ละนิ้วของนักเรียนอาจมีรูปแบบเหมือนหรือแตกต่างกัน เพราะลายนิ้วมือมีหลายรูปแบบ จึงทำให้สามารถกำหนดตัวบุคคลจากลายนิ้วมือได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกต การวัดความยาว สามารถบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ สามารถสร้างแบบจำลองแขนและมือ บอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริง กับแบบจำลองที่สร้างขึ้นได้จากการทำกิจกรรมนักเรียนได้เรียนรู้ว่ากระดูกเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่อยู่ภายในแต่ละคนมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน สามารถวัดขนาดของกระดูกโดยใช้เครื่องมือวัดได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีสังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติอาหาร ซึ่งการรับรสชาติของแต่ละคนมีความแตกต่างกัน นักเรียนสามารถใช้แนวทางการทดลองเพื่อแก้รสชาติอาหารได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่หน่วยมาตรฐานเท้า ซึ่งร่างกายของมนุษย์มีสัดส่วนใกล้เคียงกับส่วนต่างๆของร่างกาย มีความสัมพันธ์กันโดยความสูงของเราจะมีความยาวประมาณ 6-7 เท่าของเท้า ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีสังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆที่ฝ่ามือและนิ้วมือ ซึ่งถ้ามีสิ่งเร้ามากระตุ้นที่ผิวหนังหรือร่างกาย จะทำให้นักเรียนรับรู้ความรู้สึกนั้นได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมนุษย์ สามารถสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริง และสามารถสังเกตอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ ซึ่งมือของคนเรามีกระดูกเป็นโครงร่าง ทำให้สามารถหยิบจับสิ่งของได้ ข้อต่อบริเวณมือทำให้สามารถขยับและงอได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกต ทดลอง และอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น สามารถสังเกตและบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่น ซึ่งมีความสามารถในการรับรู้กลิ่นของแต่ละคนจะแตกต่างกัน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถต่อท่อส่งน้ำและป้องกันการรั่วซึม และสามารถเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมตามสมบัติของวัสดุในการสร้างท่อน้ำได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถสร้างและออกแบบทะเลในกล่อง และสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของทะเลในกล่องเมื่อเกิดคลื่นและพายุได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการไหลของน้ำและแรงดัน สามารถเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมในการสร้างเครื่องฉีดน้ำตามคุณสมบัติของวัสดุได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถสังเกต อธิบายลักษณะความสำคัญของทุ่นลอยน้ำ สามารถออกแบบและสร้างแบบจำลองทุ่นลอยน้ำ และเลือกใช้วัสดุและแก้ปัญหาการสร้างทุ่นลอยน้ำได้อย่างเหมาะสม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์รูปร่างเรือ การใช้งานเรือ และสามารถทดลองและสำรวจได้ว่ารูปทรงของเรือมีผลต่อน้ำหนักที่เรือสามารถบรรทุกได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนอธิบายวิธีการและรูปแบบการลำเลียงน้ำของพืชน้ำ และสามารถตอบคำถามได้ว่า พืชน้ำมีการลำเลียงน้ำจากรากสู่ลำต้นได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถคาดคะเนและอธิบายขั้นตอนการทำไอศกรีมจากน้ำหวานให้กลายเป็นของแข็งและเย็นโดยใช้น้ำแข็งบด เกลือ น้ำหวาน หม้อ ถุงร้อนขนาดเล็ก และยางรัด ซึ่งมีวิธีทำคือ นำน้ำหวานใส่ถุงขนาดเล็กและรัดยาง และนำไปใส่ในหม้อที่มีน้ำแข็งบดประมาณ 2-3 แก้ว แล้วโรยเกลือลงไป เขย่าประมาณ 5 นาที เพื่อให้เกลือละลายไปทั่วหม้อ เพราะเกลือจะดูดความร้อนจากน้ำแข็ง ทำให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิต่ำกว่าเดิม และทำให้น้ำหวานในถุงแข็งตัวเร็วขึ้น ผลที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม นักเรียนร่วมกันทดสอบการเกิดแสงและเงา โดยสังเกตจากอ่างเก็บน้ำจำลอง เพื่อดูภาพสะท้อนในน้ำ ระหว่างการทดสอบ ภาพสะท้อนน้ำและเงาจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีแสงตกกระทบกับวัตถุ ซึ่งสามารถสะท้อนน้ำ จะมองเห็นองค์ประกอบของภาพชัดเจน คือสีของลูกโป่ง และมีขนาดเท่ากับลูกโป่งจริง ส่วนเงาจะมีสีดำ มองไม่เห็นองค์ประกอบของภาพชัดเจน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างการไหลของน้ำและแรงดัน สามารถเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมในการสร้างเครื่องฉีดน้ำตามคุณสมบัติของวัสดุได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกต การวัดความยาว และสามารถบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ สามารถสร้างแบบจำลองแขนและมือ และบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริงกับแบบจำลองที่สร้างขึ้นได้ ซึ่งจากการทำกิจกรรม นักเรียนได้เรียนรู้ว่ากระดูกเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่อยู่ภายใน
แต่ละคนมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน สามารถวัดขนาดของกระดูกโดยใช้เครื่องมือวัดได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกของมนุษย์ สามารถสร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริง และสามารถสังเกต อธิบาย ความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ ซึ่งมือของคนเรามีกระดูกเป็นโครงร่าง ทำให้สามารถหยิบจับสิ่งของได้ ข้อต่อบริเวณมือทำให้สามารถขยับและงอได้ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสังเกต สามารถบอกลักษณะของลายนิ้วมือ และเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆ ของตนเอง และสามารถเปรียบเทียบระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อน และสามารถอภิปรายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคล ซึ่งนักเรียนสามารถพิมพ์ลายนิ้วมือได้ด้วยสี ลายนิ้วมือแต่ละนิ้วของนักเรียนอาจมีรูปแบบเหมือนหรือแตกต่างกัน เพราะลายนิ้วมือมีหลายรูปแบบ จึงทำให้สามารถกำหนดตัวบุคคลจากลายนิ้วมือได้ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนสามารถสังเกต อธิบาย ลักษณะความสำคัญของทุ่นลอยน้ำ สามารถออกแบบและสร้างแบบจำลองทุ่นลอยน้ำ และเลือกใช้วัสดุ และแก้ปัญหาการสร้างทุ่นลอยน้ำได้อย่างเหมาะสม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถต่อท่อส่งน้ำและป้องกันการรั่วซึม และสามารถเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมตามสมบัติของวัสดุในการสร้างท่อน้ำได้ ผลที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม นักเรียนร่วมการทดสอบการเกิดแสงและเงา โดยสังเกตจากอ่างเก็บน้ำจำลอง เพื่อดูภาพสะท้อนในน้ำ ระหว่างการทำการทดสอบ ภาพสะท้อนน้ำและเงาจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีแสงตกกระทบกับวัตถุ ซึ่งสามารถสะท้อนน้ำจะมองเห็นองค์ประกอบของภาพชัดเจน คือสีของลูกโป่งและมีขนาดเท่ากับลูกโป่งจริง ส่วนเงาจะมีสีดำ มองไม่เห็นองค์ประกอบของภาพชัดเจน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนสามารถสร้างและออกแบบทะเลในกล่อง และสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของทะเลในกล่องเมื่อเกิดคลื่นทะเลและพายุได้
Audio Jungle. Audio Jungle.